พี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องออกหมายคือเก่าครับพี่น้อง หมายเดิม หมายกลางนาหมายเดิมครับ เตรียมของขึ้นรถก่อน แต่ว่าเปลี่ยนสูตรเหยื่อครับ เอาสูตรแมลงไป เป็นเหยื่อเม่นเท่านี้นะครับ แต่ว่าเป็นสูตรแมลง เตรียมถังไปนำครับมื้อนี้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก เละแหน่จักหน่อย มื้อนี้ ไปครับ ติดตามกัน ตอนฮอดหมายเลยครับผม น้อง น้ำมาครับ น้ำมาแฮงเลย เอาลงไปลุ้นกันว่าสิมีโตบ่ แต่ว่ามีฮอยรถคนเข้ามาแล้วครับ มีฮอยรถคนเข้ามาแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม มีตัวครับ อยู่แล้วครับพี่น้อง อยู่แล้ว แต้มแรกเข้ามาแล้วครับนี่ <laughs> แต้มแรกครับ แต้มแรก แต้มแรกมาแล้วครับ เอาลงเป็นกินเลยครับ ใส่กำลังหาวครับพี่น้องครับ ใส่กำลังหาว นี่ ใส่ปลาขะแยงครับ ใส่สวย ยังบ่เห็นหรอกครับ ใส่ปลาขะแยง เอ้า ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งแต้มต่อไปครับพี่น้องครับ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้ว แต่ว่าใส่บ่ใหญ่ครับ ใส่บ่ใหญ่ โอ้ย ตอดรัวๆเลยครับ ใส่บ่ใหญ่ครับ หมากเบ็ดกับหมากเบ็ดบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่เฮาบ่มีแมงเม่าพี่น้อง เฮาบ่มีแมงเม่าครับ อ่ะ ตอดอีกแล้วครับ พี่น้องครับ ตกใจเบิดครับเมื่อกี้นี่ พอดีนายตั้งใจกำลังตั้งเฮ็ดกล้องใหม่ ว่ากล้องมันค้างเนาะ บ่ฮู้ปลาหยังครับ มาขึ้นอยู่ต่อหน้าเลย ตัวใหญ่อีหลีครับ บัวอยู่ ผมตกใจเลยครับ แต่นี่ลงก็ยังตอดอยู่ แต่บ่น่าสิแม่น ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกปลาชะโดหรือพวกปลาเก็ดนะครับ ปลาปาก ปลาตะเพียนนี่นะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ตอดครับนี่ แต่มันหนักตัวน้อย ตอดต๊อบต๊อบต๊อบอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ใส่ปลาขะแยงพี่น้อง เสียดายเฮาบ่มีแมงเม่ากับเฮาบ่มีเลือดอ่อยครับถ้าเฮามีเลือดอ่อยเฮาให้มันร่วมฝูงก็สิดีคือกันครับพี่น้องเอ้าจั่งใดก็มาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกมาอีกแล้วครับพี่น้อง นายตั้งใจเปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่ครับนี่ อาจสิแนมบ่เห็นดอก เป็นหมากเบ็ดแหล่ <coughs> เบอร์8ปลามันตอดดีครับกินดีแต่ว่ามันวัดบ่ติดมันตัวน้อยแฮงครับพี่น้อง ตัวน้อยแฮงเฮาก็เลยต้อง เปลี่ยนใหม่ลองเบิ่งใส่2ตะขอครับ ใส่เบอร์10กับเบอร์8ลงไปลองเบิ่ง มาครับพี่น้อง มากินข้าวก็นายตั้งใจ ไปมาเลย มันตัวเดียวครับตัวแรกตัวเดียวเลยครับ ไอ้ผมก็เลยมาเลย นั่งเฮิงเติบครับยุ่งก็ร้ายบัดนี้ มันมีปลาใหญ่เขามาวนครับน่าจะเป็นชะโดแหละ เขามาวนแล้วก็เลยจากที่ปลาตอดีๆครับแรกๆอะ กลายเป็นเงียบไปเลยมา ผัดเห็ด ใส่หมูใส่อันนี้ครับ มากินข้าวนำกันพี่น้องมา กินข้าวนำกันครับแซ่บๆนำกัน มื้อใหม่เขาจังไปครับไปใหม่ กับน้ำมันกำลังมานะครับพี่น้องปลาก็เลยแบบ บ่แม่นว่าบ่กินหรอกมันมีปลาใหญ่อะนะครับเขามากวน มาฮอดก็อาบน้ำกินข้าวครับ นอนเลย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้อาจสิบ่หมานเฮามาลุ้นรอบหน้า เทื่อมันหมานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจด้วยครับ สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กินข้าวพี่น้องกินข้าว